มาคุยกันหน่อยดีกว่านะคะเรื่องของการปรับฐานตลาดหุ้นสหรัฐนะคะกับคุณเกษรีอายุตกะนะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ
อืม อืม
SCBS นะคะอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
คุณเกษรีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณเฟิร์น ดร.วิทย์ค่ะ
ค่ะ
ครับคุณเกษรีครับตอนนี้ดูเหมือนกับความผันผวนค่อนข้างสูงอะไรคาดเดาค่อนข้างยากทีเดียวมอง direction นะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกว่าเราได้เห็นสัญญาณของการปรับฐานนะคะของหุ้นนะคะ
อืม
มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าดูในช่วงที่ผ่านมานะคะ จะเห็นได้ว่าตอนที่ VIX Index มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น หรือว่าตอนที่นักลงทุนเนี่ยมีความกลัวนะคะ ตลาดเนี่ยก็ได้มีการปรับลดลง อย่างจากรูปที่เราโชว์ในรูปที่1นะคะ จะเห็นได้เลยว่าตลาดเนี่ยมีการปรับร่วงลงมานะคะ ประมาณ S&P 500 นะคะ มีการปรับตัวลดลงมาเนี่ยประมาณ 4% ในช่วงที่ความกลัวความเสี่ยงหรือว่า
ค่ะ
VIX Index เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ สาเหตุก็เป็นเพราะว่าตลาดเนี่ยมีการปรับเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างร้อนแรงนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการปรับฐานในรอบที่เราเห็นเนี่ยนะคะ มันก็เกิดขึ้นแค่สั้นๆใช่ไหมคะ เพราะว่าอย่าง2วันที่ผ่านมาเนี่ยตลาดก็กลับมาปรับเพิ่มขึ้นได้อีก เพราะว่านักลงทุนเนี่ยมองว่าน่าจะมีความหวังเกี่ยวกับเรื่องของแพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจของคุณไบเดน
ค่ะ
ประกอบกับมีการคลายความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของ GameStop นะคะที่เกิดขึ้น มันก็เลยได้ส่งผลให้ตอนนี้เนี่ย VIX Index เนี่ยกลับมาลดลงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ เราก็ยังมองว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยยังมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนไหวแบบผันผวน แล้วก็ยังเหวี่ยงได้อยู่นะคะ
อือฮึ
โดยที่ ตลาดที่ขึ้นมาในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมันถูกดันมาจากเรื่องของสภาพคล่องที่อยู่ค่อนข้างเยอะในขณะที่ตัวดอกเบี้ยเองเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับที่ต่ำทำให้นักลงทุนนะคะ มีการเข้าไปลงทุนในตลาดหุ้นค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ
จนทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปค่อนข้างมาก เราได้เห็นสัญญาณนะคะของเซนติเมนต์นักลงทุนที่ค่อนข้างร้อนแรง แล้วก็มีกระแสการเก็งกำไรในตลาดหุ้นที่เพิ่มสูงขึ้น ทีนี้เนี่ย หลังจากนี้นะคะ มันก็มีโอกาสที่ตลาดเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวลงมาได้ โดยเฉพาะหลังจากที่มีการประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนจบไปแล้วนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยนักลงทุนเองเนี่ยทั้งในเรื่องข่าวดีที่เขาคาดเอาไว้ว่าน่าจะมีการกระตุ้นจากเรื่องของทางการคลัง
ค่ะ
หรือว่าทั้งในเรื่องของการคลายความกังวลของไอ้เรื่องของ GameStop นะคะ มันทำให้กลับมาเหมือนจะดูดี แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็คาดว่า earning จะดีด้วย พอหลังจากรายงาน earning จบเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสที่ตลาดเนี่ยน่าจะมีการปรับลดลงมาได้นะคะ
ค่ะ
ประกอบกับว่าถ้าถามว่าการปรับลดลงมาหรือ correction รอบนี้เนี่ยคิดว่าจะลงลึกขนาดไหนนะคะ
อืม
เราคิดว่าโอกาสในการที่จะปรับลดลงรอบนี้นะคะ มันมีหลังจากที่รายงาน earning จบแล้วเนี่ยอาจจะมีการลดลงได้อีกประมาณ 7-10% นะคะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าถามว่าเราจะลงนานขนาดไหนนะคะ
อือฮึ
ก็ต้องบอกว่าพอเราเอาอีเวนต์มาดูเนี่ยเราไม่ได้กังวลนะคะว่าการปรับฐานรอบนี้จะยาวเท่าไหร่นักนะคะ
ค่ะ
เป็นเพราะว่ามันยังมีปัจจัย fundamental หรือปัจจัยพื้นฐานที่สนับสนุนอยู่ ก็คือเรื่องแรกนะคะ เราคิดว่าช่วงประมาณเดือนมีนาคมเนี่ยค่ะ น่าจะเห็นการผ่านแพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจของทางด้านของคุณไบเดน
อือฮึ
ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะยัง ตกลงวงเงินกันไม่ได้นะคะเพราะคุณไบเดนเขาเสนอไป
ค่ะ
1.9 ล้านล้านแต่ดูเหมือนทางด้านของ Senate เองทางด้าน Republican เนี่ยเขาอาจจะให้ประมาณสัก 600,000 กว่านะคะ
ค่ะ
โอ้
ตอนนี้เนี่ยเขาก็เลยอยู่ในช่วงของการเสนอญัตติเข้าไปสู่สภาเราคิดว่าสุดท้ายแล้วนะคะน่าจะมีการตกลงกันได้บนวงเงินถ้าหากไม่ต่ำมากนะคะกว่า1ล้านล้านดอลลาร์เนี่ยตลาดจะไม่ได้ผิดหวังเยอะนะคะส่วนที่2เราคิดว่าเฟดนะคะน่าจะยังไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะจนกว่าจะถึงปี 2023-2024 เลยและยังคงวงเงินที่เขาซื้อพันธบัตรเอาไว้จนถึงสิ้นปีนี้เพราะทั้งเงินเฟ้อยังอยู่ในต่ำกว่าที่เขาคาดเอาไว้แล้วก็ในส่วนของอัตราการว่างงานเองก็ยังอยู่ในระดับสูงกว่าช่วงก่อนเกิดโควิดนะคะอันนี้ก็เลยทำให้เรามองว่าการปรับฐานรอบนี้ค่ะน่าจะ
ค่ะ
ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยลดลงได้ประมาณ 7-10% แล้วก็การเกิดเนี่ยน่าจะไม่ได้ใช้เวลาที่ยาวนานมากนักในการปรับฐานค่ะ
ค่ะ ค่ะทีนี้ถ้ามองกลุ่มล่ะคะที่อาจจะได้รับผลกระทบในช่วงของการปรับฐานน่าจะเป็นกลุ่มไหนเพราะว่าเราเห็นหุ้นที่ขึ้นมาแรงสุดเป็นกลุ่มเทคนะคะจนหลายคนตั้งคำถามเรื่องของบับเบิลแล้วด้วยนะคะเราประเมินยังไงบ้างคะ
ค่ะในส่วนกลุ่มที่กระทบเนี่ยขอแบ่งเป็น2กลุ่มแล้วกันนะคะกลุ่มที่กระทบมากนะคะกับกลุ่มที่กระทบน้อยกลุ่มที่กระทบมากกว่าเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มันมีการขึ้นมามากอย่างที่คุณเฟิร์นบอกเมื่อกี้ก็คือกลุ่มพวกกลุ่ม
ค่ะ
tech กลุ่มที่เกี่ยวกับ consumer discretionary นะคะที่ราคาเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นตั้งแต่ปี 2020 และทำให้ valuation หรือว่าราคาของเขาค่อนข้างแพงเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของเขาเองในอดีตหรือแม้กระทั่งเทียบกับกลุ่มอื่นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมีความเสี่ยงที่จะอาจจะถูกขายทำกำไรออกมา
ค่ะ
ประกอบกับถ้าหากว่าบอนด์ยิลด์ของอเมริกาที่จะมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะก็ยิ่งจะกดดัน
อืม
valuation ของกลุ่มนี้ด้วยก็เลยเป็นกลุ่มที่เราคิดว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงมาค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้กลุ่มหุ้นที่เป็นตัวเล็กๆอะค่ะที่มีสัดส่วนของการ short position ที่สูงเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เสี่ยงในการถูกขายออกมาด้วยเช่นเดียวกัน
อือฮึ
แต่ส่วนของกลุ่มที่อาจจะได้รับผลกระทบแต่ว่าไม่รุนแรงมากเท่าก็จะเป็นกลุ่มของพวกกลุ่มวัฏจักรแล้วก็กลุ่มคุณค่าพวก cyclical value
อืม
ที่เขาเนี่ยนะคะ valuation ยังถูกกว่าเมื่อเทียบกับกลุ่ม tech แล้วก็กลุ่มของตลาดทั้งโดยรวมแล้วเขายังได้รับปัจจัยหนุนเรื่องทั้งวัคซีนเรื่องนโยบายกระตุ้นแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวนะคะถ้าเป็นหุ้นต่างประเทศที่อาจจะได้รับผลกระทบน้อยจากการปรับฐานของหุ้นอเมริกาก็คือหุ้นที่มี
ค่ะ
correlation กับตลาดหุ้นอเมริกาไม่เยอะมากเท่าไหร่ก็คือตลาดหุ้นจีนนะคะเพราะว่าทั้ง
อืม
A share แล้วก็ H share เนี่ยถ้าเราไปดู correlation แล้วเนี่ยหลังๆเนี่ยเขาหันมาพึ่งตัวเองมากขึ้น
ค่ะ
correlation ของเขาเนี่ยกับตลาดหุ้นอเมริกามันน้อยลงก็เลยอาจจะทำให้มี fund flow บางส่วนถ้าตลาดหุ้นอเมริกาปรับฐานเนี่ยจะกลับเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นจีนนะคะแล้วก็ประกอบกับดอลลาร์ที่อ่อนค่าก็สนับสนุนด้วยค่ะ
ค่ะ
ครับคุณเกษรีครับทางด้านของเรื่องปรากฏการณ์แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ก็คือ RedditMania แบบนี้จากมุมมองของ
อืม
SCBS CIO นะครับมองว่าจะมีผลกระทบต่อสถานการณ์ณเวลานี้อย่างไรหรือไม่ครับ
ค่ะก็ประเด็นแรกเลยนะคะเรามองชัดเจนเลยนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะไม่น่าจะเปลี่ยนเทรนด์ของตลาดจาก bull market เนี่ยมาเป็น bear market
อืม
เพราะอะไรก็คือข้อแรกเลยนะคะถ้าเราดูจากรูปที่โชว์รูปที่2นะคะก็จะเห็นว่าอันแรกเลยนะคะพวกหุ้น free float ต่ำแล้วก็หุ้นพื้นฐานธุรกิจไม่ดีที่กำลังถูกพวกนักลงทุนรายย่อยเนี่ยไล่ราคานะคะยังกระจุกตัวอยู่เฉพาะหุ้นแค่เพียงไม่กี่ตัวนะคะแล้วก็พอเราไปดูสัดส่วนการเปิดสถานะ short โดยรวมของหุ้นในกลุ่มนี้นะคะเมื่อเทียบกับ Market Cap โดยรวมหรือว่าหุ้นที่สามารถเทรดได้เนี่ยดูจากในรูปแกน panel ด้านบนนะคะจะเห็นว่าสัดส่วนอันนี้ค่ะมันมีการปรับลดลงคือสัดส่วนที่เขาเปิด
อืม
short เอาไว้ของนักลงทุนสถาบันนะคะ
ค่ะ
มันมีสัดส่วนลดลงมาตั้งแต่ปี 2020 แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวที่เขาจะไปทำอันนี้เนี่ยมันจะไม่ได้มีเยอะมากเท่าไหร่นะคะแล้วเราก็เห็นดัชนีเนี่ยมันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาในปี
อือฮึ
2021 นะคะอันนี้มันก็ 2020 นะคะอันนี้มันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่า ไม่ได้มีผลที่จะทำให้เปลี่ยนเทรนด์ของตลาด
ค่ะ
แต่อย่างหนึ่งที่เราต้องทราบก็คือว่าความผันผวนของตลาดรอบนี้นะคะมันเป็นเรื่องของ new normal ของโลกในยุคหลังโควิดที่ตลาดหุ้นจะต้องเผชิญที่เราก็จะอาจได้เจอในเรื่องแบบนี้อีกเยอะแยะไปหมดนะคะเพราะว่าคนมีเวลาในการใช้ออนไลน์มากขึ้นและแถมยังอยู่ในช่วงของ
อืม
work from home และได้เงินกระตุ้นจากทางด้านรัฐบาลอีกนะคะก็ทำให้สามารถที่จะเข้ามาในตลาดหุ้นเนี่ยได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
ประกอบกับเทคโนโลยีที่ดีขึ้นนะคะทั้งการลงทุนที่ง่ายขึ้นค่าคอมมิชชั่นที่ต่ำลงก็ดึงดูด flow ของรายย่อยเนี่ยได้มากกว่าในอดีต
อืม
บวกกับทางด้านของโซเชียลมีเดียนะคะต่างๆก็มีบทบาทมากขึ้นทำให้กระแสพวกนี้เราจะยังคงเห็นอยู่นะคะแต่เป็นกระแสที่มันจะเกิดขึ้นได้เร็วแล้วก็อาจจะจบเร็วได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะสร้างความผันผวนให้กับตลาดแต่ไม่ถึงขนาดทำให้ตลาดเปลี่ยนเทรนด์
อืม ค่ะ
สิ่งสำคัญนะคะคือสิ่งที่ต้องระวังก็คือมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดภาวะฟองสบู่ในหุ้นสหรัฐบางตัวที่เป็นหุ้นตัวเล็กๆเพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่าการทำ
อืม ค่ะ
short squeeze เนี่ยมันอาจจะมีการลุกลามและขยายไปสู่หุ้นที่มีสภาพคล่องต่ำพื้นฐานไม่ดีเป็นจำนวนที่มากขึ้นนะคะที่สำคัญเลยที่สุดนะคะต้องระวังที่สุดคือการ
อืม ค่ะ
leverage นะคะหรือว่าการกู้เงินมาก่อนบางส่วนเพื่อมาซื้อหุ้นหรือว่าใช้บัญชี margin ที่มีการเพิ่มสูงขึ้นนะคะอันนี้เองเนี่ยจะทำให้ มันมีโอกาสที่จะเป็นต้นตอของการเกิดวิกฤตหนี้ได้เพราะว่านักลงทุนรายย่อยแต่ละคนเองเนี่ยก็มีต้นทุนที่แตกต่างกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าถ้ามีรายย่อยที่แตกแถวหรือว่าติดดอยอยู่ไม่เข้าไปซื้อไล่ราคามันก็อาจจะทำให้
ค่ะ ค่ะ อืม
พวกนี้เนี่ยหุ้นมันร่วงลงมาอย่างเมื่อคืนนี้ที่เราเห็น
อืม
มันก็จะทำให้คนที่เขาไปใช้พวกตัว margin เนี่ยต้องมีการขาดทุนนะคะอัน
อืม
ค่ะ
นี้คือสิ่งสำคัญค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าไอ้การเกิดฟองสบู่ในหุ้นตัวเล็กๆเนี่ยจะไม่ทำให้เกิดการ crash หรือการเปลี่ยนเทรนด์ของตลาดหุ้นสหรัฐโดยรวมหรือดัชนี
อืม ค่ะ
S&P 500 เป็นเพราะว่าสภาพคล่องของเฟดเนี่ยยังมีอยู่เยอะ แล้วเราบอกแล้วว่าเราไม่คิดว่าเฟดจะเร่งถอนสภาพคล่อง
ค่ะ อืม
นะคะ อันนี้เราก็เลยต้องจับตาเป็นสิ่งที่ 3 รูปที่ 3 ก็คือว่าจับตาการเข้ามามีส่วนร่วมของนักลงทุนรายย่อยที่ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ เรื่องที่ 2 คือการ leverage ของบัญชีเนี่ยผ่านทางการลงทุนเนี่ยผ่านทางพวกบัญชี margin ของนักลงทุนรายย่อย และอันนี้ที่โชว์อยู่เนี่ยนะคะ จะเป็นการซื้อขายที่ร้อนแรงมากขึ้นผ่านการซื้อขาย
อืม
put call option เราจะเห็นเลยว่า
ค่ะ
3 ปัจจัยที่ผู้บอกให้จับตาเนี่ยนะคะ
อืม
มันเป็นปัจจัยที่จะมีผลที่อาจจะทำให้มันในที่สุดแล้วเนี่ยสร้างภาวะการเป็นฟองสบู่ได้ค่ะ
อืมค่ะทีนี้การปรับฐานลง 7-10% นะคะหรือว่าความผันผวนที่จะเกิดขึ้นอาจจะนำมาสู่ความเสี่ยงของฟองสบู่หรือว่า leverage มากเกินไป SCBS CIO แนะนำนักลงทุนให้ปรับกลยุทธ์ยังไงในช่วงเวลาแบบนี้คะ
ช่วงเวลาแบบนี้ที่ตลาดยังผันผวนนะคะ เรามองว่ามีโอกาสที่ตลาดจะ correction แบบอ่อนๆ แต่ว่าไม่ใช่ crash ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่มีการประกาศ
อือฮึ
earning หมดแล้วนะคะ ซึ่งคิดว่าน่าจะประกาศเกือบทั้งหมดแล้วเนี่ยในช่วงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์อาจจะมีอีกเล็กน้อยในช่วงของเดือนมีนาคมนะคะ เมื่อปรับลงพอประกาศผลเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วตลาดมีการปรับตัวลดลงมาอีกประมาณ 7-10% เนี่ยเรามองว่าเป็นจุดที่ควรทยอยหาจังหวะในการเข้าลงทุนหรือว่า buy on dip ซึ่งเลเวลของ
อืม ค่ะ
index นะคะจะอยู่ที่ประมาณ 3,440 ถึง 3,560 จุดนะคะ โดยที่หุ้นที่เราแนะนำจะเป็นหุ้นกลุ่ม value cyclical ที่หลังจากนี้จะได้รับอานิสงส์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ แต่ถ้านักลงทุนระยะยาวที่มองว่ายังสามารถที่จะถือยาวได้หุ้นกลุ่มเทคหรือหุ้นกลุ่ม secular growth เนี่ยนะคะ ถ้าหากปรับลดลงมายังสามารถที่จะเข้าลงทุนได้ เพราะกลุ่มนี้มันมี
อืม
fundamental ที่ support ในระยะยาวที่มันมีการเติบโตตามการเติบโตของเศรษฐกิจ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็อย่าลืมว่าอาจจะต้องมีการเกลี่ยเงินนะคะ ไปลงทุนบนหุ้นที่จะเป็นธีมที่จะได้รับอานิสงส์ชัดเจน ภายใต้ธีมของนโยบายของคุณไบเดนด้วย ไม่ว่าจะเป็นพวกธีม ESG ที่เป็นพวกพลังงานทางเลือกพลังงานสะอาดธีมอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้านะคะธีม
ค่ะ
IT แล้วก็ e-commerce ที่เป็นพวกอินเทอร์เน็ตแล้วก็ 5G ในสหรัฐรวมทั้งธีมเทคโนโลยีแห่งอนาคตด้วยค่ะ
ค่ะ
นะชัดเจนมากเลยนะครับขอบคุณมากนะครับคุณเกษรีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพราะฉะนั้นกลยุทธ์คือ
นะครับ
buy the dip ลงมาให้ซื้อรอ 7-10% ย่อลงมาจากนี้นะคะซึ่งน่าจะได้เห็นในอนาคตอันใกล้นี้นะคะแม้ว่าจะมีความผันผวนแต่สิ่งสำคัญคือยังมีหุ้นบางตัวที่น่าจะเป็นพื้นฐานดีในระยะยาวด้วยค่ะ